มาก็จะบินไปแล้วจะพากันไปแล้วที่ไหนกันนะ เฮ้ยนกนกคนชอบถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ จกสาบลาบสาบลาบอยู่นกกระจิบนกกระจอกเขาบอกจิบจิบจิบ จิบจิบจิบ จิบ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  จิบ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 จระรีบจิบจิบ ปลาแตงด้วยพี่จ้าปลาแตง อ๋อเถอะ มาแต่เว้นก็ได้ภาพแล้วมาแต่สั่น จ้าที่นี่สวนแตงแห่งเมืองไต้หวันค่อยผ่านมาทำงานทางนี้ทุกวันเห็นอะไรนั้นก็เอามาฝาก เขาก็มี แต่ว่าจะถ่ายรถอันยังก่อนความเร็วไหมไฟฟ้าความเร็วไหมที่ว่าแล่นไวคือจรวดไหมบางที่ผัดมาทันตั้งใจจะถ่ายแล้วบ่มาเลยค่ะเนาะบ่ตั้งใจจะถ่ายแล้วเขาก็มา รอรถอันนั้นบ่มากเจ้าพี่น้อง ไม่ได้ฝากความเร็วยามบ้างจ้ะ เราถ่ายเขาไม่มาดูภูเขาเหล่ากาบรรยากาศดีดีพี่น้อง มาก็จะบินไปแล้วจะพากันไปแล้วที่ไหนกันนะ เฮ้ยนกนกคนชอบถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ จกสาบลาบสาบลาบอยู่นกกระจิบนกกระจอกเขาบอกจิบจิบจิบ จิบจิบจิบ จิบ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  จิบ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 จระรีบจิบจิบ ปลาแตงด้วยพี่จ้าปลาแตง อ๋อเถอะ มาแต่เว้นก็ได้ภาพแล้วมาแต่สั่น จ้าที่นี่สวนแตงแห่งเมืองไต้หวันค่อยผ่านมาทำงานทางนี้ทุกวันเห็นอะไรนั้นก็เอามาฝาก เขาก็มี แต่ว่าจะถ่ายรถอันยังก่อนความเร็วไหมไฟฟ้าความเร็วไหมที่ว่าแล่นไวคือจรวดไหมบางที่ผัดมาทันตั้งใจจะถ่ายแล้วบ่มาเลยค่ะเนาะบ่ตั้งใจจะถ่ายแล้วเขาก็มา ที่นี่สวนแตงแห่งเมืองไต้หวัน ผ่านมาทางนี้ทุกวันเขาทำงานตั้งแต่ตัวเล็กๆตัวเป็นเด็ก ตอนนี้เป็นลูกแล้วจ้าลูก แตงอะไรนะแตงหอมแตงไทยแตงจริงแตงกวา สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพามาชมภูเขาเราจ้า ปลาบอกสีดาหรือปลาฝรั่ง คุณเรียกฝรั่งหรือว่าสีดาเอามันเห็นข่อยหรือมันเห็นตะวันละบาด <laughs> โอ้ยบ่เห็นหัวเจ้าของบาดนี้มันสอนเหลี่ยมตาเลยพี่น้องจ้า สวัสดีจ้ามาหาฝรั่งจ้า วันโตคือพืชผักถือฝนฟ้าใหม่น้ำหมอกมากก็สวยงามพี่น้อง วันนี้วันอาทิตย์ก่อนๆกับประมาณนี้แหละพี่น้องอาทิตย์หนึ่งก็งามกันแล้วพี่น้องจ้าสวยไหมคะสวยไหมคะกะลับค่ะเมื่อนี้มาอากาศมืดครึ้มแล้วมันเป็นสลือสลืมอากาศมืดครึ้มคือฝนสิตก มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วเด้อพวกเฮาระวังค่ะบอกระวังร่าง ร่างกาย ขอยาเก็บไข่มันเป็นการดี ชาวสวนแตงแห่งเมืองไต้หวันผ่านมาทางนี้ทุกวัน มันถึงวันเก็บเกี่ยวแล้วเนาะลูกมากลูกใหญ่นอนโคลนเขเลียนอยู่พุ่น <laughs> วันนั้นวันนั้นกับวันนี้ต่างกันวันนั้นกับวันนี้มันต่างกันกันไหน มาชมตะเสาออสิท่านงานบ่เนาะค่ะรู้หัวสาบลาบสาบลาบมาเลยพี่น้องได้ยินเสียงมาเฮาเจ้าของไม่ให้กินแต่ละตัวเนาะแม่เขาตั้งพุทโธเลยลูกเอ้ย อามีโถโผเอาเขาเว้ากันนี่ล่ะยายเขาจีบกันนี่ล่ะ
ฮะ
เขาจีบกันนั่นตัวนึงอยู่ข้างใน
ว่า อ๋อ
เขาจีบกัน
เขาที่ผสมพันธุ์กันดิ อ๋อ
มึงแล้วแน่ตีนออกมาเราเหยียดทิ้งนิ่งแล้ว
อืม
เห็นบอกเขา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 ตกลงกันท่านใดอยู่นะ เราตกลงกันยังไม่ได้เลยเราพวกเราอยู่กลางเกาะสองคนจะทำยังไงกันนะเนี่ย อืม อยู่กลางเกาะสองตัวสองคน
เอาไปจะไปอ่านกับยาย
เกาะเกาะเกาะแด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 เห็นบ่เห็นยังบ่หัน
ไปเลย
เห็นยังบ่หัน
ไป
เราได้เหยียดเหยียดคิงนิ่งอยู่หัน้
โอ เธอไม่เกรงกลัวอะไรเลยเหรอ
คิงนิ่งคิงนิ่งอยู่นั่นป้าโทรตากแดดมันขาแล้ว
ฮะ <laughs> ดูที่เธอ
ขาแล้ว
เธอไม่เล่นน้ำเหรอ